สวัสดีครับพี่น้องทุกคน <laughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาลง ดันปีกนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ถามกันมาว่าดันปีกกล่องเงินทำ quest ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่าทำ quest กล่องเงินดันปีกทำยังไงครับ ไปกันเลย ไปกันเลย จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีของ ประดับไม่มีสักชิ้นเลยครับ ลงแบบ เพียวๆเลย เดี๋ยวหาว่าผมโม้นี่ครับ ไม่มีประดับทั้งชิ้นเลยครับ ลงแบบเพียวๆเลยครับ <laughs> ประดับขายกินหมดแล้วครับ ค่อยหาใส่ใหม่ ขายกินหมดแล้วครับประดับ มีแบบไหนลงมาแบบนั้นก่อนครับ ประดับไม่มีเลยผม ก็เคลียร์ wave นี้เสร็จ แล้วก็เคลียร์บอส เดี๋ยวถึงตัว quest กล่องเงินแล้วเดี๋ยวผมบอกนะครับว่าตัวไหน เคลียร์บอส wave แรกต่อนะครับ แล้วก็ตีบอส wave แรกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้บอส wave แรกตายแล้วนะครับ เราก็มาตีกล่อง ตีกล่องไปก่อน ตีกล่องไปก่อน เราก็ไป wave ที่สอง ไป wave ที่สองครับ แล้วก็เคลียร์มอนตรงนี้ แล้วก็เคลียร์บอส ทีนี้พอบอส wave ที่สองเกิดนะครับ เราก็เคลียร์บอส wave ที่สองครับ พอบอส wave นี้ตายนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น quest แล้วครับ quest กล่องเงิน เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ตายแล้วเดี๋ยวผมบอกครับว่าตรงไหน อันนี้พอเคลียร์บอส wave สองเสร็จนะครับ เราก็ตีกล่อง เดี๋ยวตีกล่องอ่ะ ตีกล่อง ทีนี้เราก็ จะไปจุดต่อไปจะเป็นจุด บอส จุด quest กล่องเงินแล้วนะครับ ตีประตูนี่ครับ wave ที่สามเรามาซ้ายสุดเลยครับ นี่นะครับจะเกิดแถวๆนี้ครับ ตัว quest เราต้องรีบตีก่อนมันจะหาย จะเกิดแถวๆนี้ครับ นี่เกิดแล้วครับ โอเค ทีนี้เราก็ดำเนิน quest ได้แล้วครับ quest กล่องเงินเรา ทีนี้เราก็เคลียร์มอน พอบอส wave ที่3เกิดนะครับ เราก็เคลียร์ไป เรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอบอสตายเราก็จะไปบอสสุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะ ได้กล่องเงิน บอส wave ที่3ตาย บอส wave ที่3ตายแล้วเราก็มาตีกล่องต่อนะครับ ตีกล่องต่อ เก็บของ แล้วเราก็ไป wave ต่อไป wave ที่4ครับ wave นี้จะเป็น wave บอสสุดท้าย แล้วก็กล่องเงิน เราก็มา เราก็เคลียร์มอนตัวนี้ให้เสร็จกันครับ แล้วก็จะมีบอสเกิด เราก็เคลียร์มอนไปเรื่อยๆครับ พอเราเคลียร์มอนเสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็ รอบอสเกิดครับ เราก็รอบอสเกิด เดี๋ยวบอสก็แน่นบอสมาแล้วครับ เราก็ฆ่าบอสตัวนี้ให้ตาย ลงแบบไม่มีประดับครับผม <laughs> ลงแบบเพียวๆเลยครับนี่ครับ <laughs> ไม่มีประดับสักชิ้นเลย สายโหดครับสายโหด ฆ่าบอสไปเรื่อยครับ เคลียร์บอสครับ นี่เดี๋ยวพอบอสนี้ตายปุ๊บก็จะมีกล่อง พอตีกล่องปุ๊บเราตีกล่องเลยครับ แล้วเราก็เคลียร์มอน wave นี้ให้หมดครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กล่องสุ่มเงิน นี่ครับ เคลียร์มอน wave นี้ให้หมดครับ แล้วเดี๋ยวกล่องสุ่มเงินก็จะ drop เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มอนกลุ่มนี้นี่ พอมอนจบปุ๊บ นี่ครับ กล่องสุ่มเงิน drop มาแล้วครับ ตีเลยครับ นี่ครับ นี่ไง เราก็เก็บ ได้แล้วนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ครับ พอเป็นแนวทางครับว่ามี กล่องสุ่มเงิน เราก็ตีกล่องบอสต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ อันเป็นว่าจบดันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากล่องสุ่มเงิน เดิน quest ยังไง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ